IShowSpeed เริ่มต้นการค้าแข้งในฤดูกาลแรกกับซินซินนาติซิตี้ทีมบ้านเกิดของเขาได้อย่างยอดเยี่ยม กับการเป็นส่วนหนึ่งในการพาทีมเป็นแชมป์แบบไร้พ่าย และโรนัลโด
Talked to the board and they're happy to sign you.
ไอดอลของเขา ก็ได้ติดต่อมาเพื่อแสดงความ
The paperwork should be done by the end of January.
ยินดีและได้บอกกับเขาว่าสปีดกำลังจะได้ไปค้าแข้งที่ซาอุ
Welcome to Saudi.
การเริ่มต้นครั้งใหม่ของเขากำลังเริ่มขึ้น แต่คำถามก็คือลีกซาอุจะเป็นลีกที่ดีสำหรับนักเตะมือใหม่แบบเขาหรือไม่ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมหลังจากที่ตลาดซื้อขายของลีกซาอุได้เริ่มขึ้น สปีดเดินทางข้ามทวีปไปยังกรุงริยาดสถานที่ตั้งสโมสรอัลนาเซอร์พร้อมกับการเปิดตัวเป็นนักเตะของสโมสรอย่างเป็นทางการ และเขาจะได้ลงเล่นในตำแหน่งเดิมคือตัวรุกฝั่งซ้าย สื่อต่างๆได้รายงานว่าดีลซื้อขายนี้มีมูลค่ากว่า สามสิบ ล้านดอลลาร์ และเชื่อว่าสปีดจะมาเป็นตัวแทนของมาเน่ที่กำลังจะออกไปหาความท้าทายใหม่หลังจากจบซีซั่นนี้ สปีดเข้ามาในช่วงกลางฤดูกาลของลีกซาอุ ซึ่งอัลนาเซอร์ตอนนี้อยู่ที่อันดับ สาม มีแต้มห่างจากอันดับ หนึ่ง อย่างอัลฮิลาลที่ หก แต้มหลังจากการแข่งขันไป สิบหก นัด อัลนาเซอร์ในตอนนี้อยู่ภายใต้การคุมทีมของสเตฟานโน เปียลีนายใหญ่ชาวอิตาลีที่เพิ่งย้ายมาคุมทีมก่อนหน้าที่จะเซ็นสปีดเข้ามาเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น ซึ่งในตอนนี้เปียลียังไม่ได้มีแผนการเล่นแบบตายตัว และมักจะเน้นความสามารถของนักเตะเสียส่วนใหญ่ในการเข้าทำประตู ซึ่งมันอาจจะดูดีในตอนฝึกซ้อม แต่เมื่อเทียบกันกับในสถานการณ์จริงแล้วนั้น การเล่นแบบไร้แบบแผนที่ตายตัวนั้น มันกำลังจะสร้างปัญหาต่างๆออกมาได้มากมาย และในตอนนี้มันกำลังเกิดปัญหาความตึงเครียดระหว่างสองสตาร์อย่างมาเน่และโรนัลโดที่พวกเขาไม่ยอมเล่นแบบประสานงานกันอย่างที่เคยเป็น เราจะสามารถสังเกตได้จากการที่พวกเขามักจะเน้นไปที่การเลี้ยงบอลเพื่อเข้าทำด้วยตัวเองกันทั้งสองฝ่าย ซึ่งถึงแม้ว่าการที่พวกเขาจะไม่ส่งบอลให้กันจะสร้างปัญหาให้กับทีมและโดนสวนกลับอยู่บ่อยครั้ง แต่เขาทั้งสองก็เหมือนจะไม่แคร์เพราะผลลัพธ์ที่ออกมามันก็ยังคงเป็นชัยชนะในทุกแมตช์และส่วนมากจะเป็นโรนัลโดที่สามารถทำประตูได้ เพราะว่าเขาอยู่ตำแหน่งหน้าเป้านั่นเอง สปีดที่นั่งอยู่ข้างสนามก็รู้สึกงงงวยกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะนี่เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยพบเห็นมาก่อน และแล้วสปีดก็ได้โอกาสลงสู่สนามในตำแหน่งตัวจริง ในเกมที่เขาบุกอัลริยาดเพราะซาดิโอมาเน่มีความฟิตที่ไม่เต็มร้อย และจะได้นั่งสำรองไปก่อน แต่หลังจากที่เขาลงสนามมาได้เพียง สอง นาที สปีดก็ได้สร้างคอนเทนต์กับการวิ่งไปสไลด์ใส่ฝ่ายตรงข้าม จนได้รับใบเหลือง ดูเหมือนว่าเขาจะตื่นเต้นกับการได้ลงสนามมากเกินไป ในวันนี้สปีดก็ยังคงพยายามเลี้ยงบอลเหมือนกับตอนที่เขาอยู่อเมริกา และเป้าหมายของเขาคือการส่งบอลให้โรนัลโดไอดอลของเขาเพียงเท่านั้น ตลอดทั้งเกม สปีดเลี้ยงแล้วเลี้ยงอีก เลี้ยงลูกบอลจนมันแทบจะโต ถึงแม้ว่าเขาจะเลี้ยงไม่ผ่าน เขาก็ยังคงพยายามที่จะโชว์ให้โรนัลโดได้เห็นถึงความสามารถของเขา แต่นี่มันก็สร้างความหงุดหงิดให้กับเพื่อนร่วมทีมและผู้จัดการไปไม่น้อยเลยทีเดียว จนเปียลี่นั้นทนไม่ไหว ต้องเปลี่ยนตัวเขาออกมา และเกมนี้ก็จบลงด้วยผลเสมอแบบเหงาๆ พร้อมทั้งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อต่างๆ กับแมตช์แรกที่สปีดได้ลงสนาม
Tonight, we finally got to see Speed in action as Al Nassr drew zero to zero against Al Riyadh, and honestly, his performance was absolutely terrible. A twenty-seven percent dribble success rate and the yellow card in just the second minute. This is the guy who's supposed to replace the Senegal star.
หลังจากที่สปีดโชว์ฟอร์มได้ไม่ดี แต่โอกาสที่เขาได้รับนั่นก็ส่งผลให้ในเกมนัดต่อๆมา สปีดก็ไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามเลย เป็นเวลากว่าเกือบๆหนึ่งเดือน ซึ่งการหายไปของสปีดก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีผลต่อทีมอัลนาเซอร์มากนัก แต่สถานการณ์ความตึงเครียดของสองสตาร์ดังก็ยังคงคุกรุ่นขึ้นเรื่อยๆ การแสดงออกของพวกเขามาเริ่มที่จะมีท่าทีที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ก็นับเป็นโชคดีที่เพื่อนๆคนอื่นในทีมก็ไม่ได้บ้าตามนักเตะทั้งสองคน พวกเขายังคงมีทีมเวิร์กที่ดีกับการเล่นแบบไร้แบบแผนที่ตายตัว และช่วยประคองทีมและพาบอลให้สองสตาร์นี้ได้จบสกอร์และเก็บชัยชนะมาได้เรื่อยๆ แต่สิ่งที่มันไม่ได้รับการแก้ไข หากปล่อยไว้นานๆมันก็ต้องปะทุออกมาอย่างแน่นอน และเหตุการณ์นั้นมันกำลังจะเกิดขึ้น แมตช์ที่ ยี่สิบสี่ ของฤดูกาล อัลนาเซอร์จะได้พบกับอัลอาลีที่มีแต้มห่างกันเพียงแค่สี่แต้มเท่านั้น หากพวกเขาเอาชนะได้ ช่องว่างระหว่างการคว้าแชมป์จะลดลง ให้พวกเขามีลุ้นมากยิ่งขึ้น แน่นอนว่าสปีดได้ลงเป็นตัวสำรองไปก่อน แต่พวกเขากลับเริ่มเกมนี้มาได้ไม่ดีมากนัก และโดนไอแวนโทนี่ยิงขึ้นนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่ สิบเอ็ด ส่งให้อัลอาลีขึ้นนำไปก่อน แต่ถึงแม้ว่าทีมจะโดนนำ สองสตาร์ก็ยังคงทำเหมือนกันทุกเกมที่ผ่านมา ในการพยายามเลี้ยงบอลไปแบบไม่ส่งให้กัน ในเกมใหญ่แบบนี้ ผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้เหมือนกับแมตช์ที่มันผ่านมา จนปิโอลี่ต้องตัดสินใจแก้ไขสถานการณ์ ด้วยการถอดมาเน่ออก และส่งสปีดลงมาในสนามในนาทีที่ ห้าสิบ เพื่อหวังในการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น แต่สปีดในตอนนี้ก็แทบไม่ได้ต่างอะไรกับมาเน่เลย ที่เขาก็พยายามจะโชว์ทักษะการเลี้ยงบอลอยู่เรื่อยไป สิ่งที่แตกต่างกันนั่นก็คือ เขายังคงคอยส่งบอลให้โรนัลโดอยู่บ้าง แต่ทว่ารูปเกมนั้นมันก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเลยแม้แต่น้อย มีหนำซ้ำพวกเขายังโดนยิงเพิ่ม และถึงแม้ว่าดูรานจะสามารถยิงตีตื้นขึ้นมาได้ แต่มันก็ไม่ทันเสียแล้ว อัลนาเซอร์พ่ายแพ้ และช่องว่างของคะแนนก็เพิ่มขึ้นไปอีก และหลังจากจบเกมนี้ ระเบิดเวลาก็ทำงาน
This is exactly what happens when people listen to you. I told them we needed Luis, but no. The club went and signed a kid who isn't ready.
Speed has potential. He just needs time to adapt, but all you care about is yourself.
It's not just about me, it's about the team. You pushed for him to be here, and did you see what happened? We lost a crucial game.
และแล้วเราก็รู้ถึงสาเหตุความสัมพันธ์อันร้าวฉานของสองสตาร์ดัง ที่มาเน่แนะนำให้ปิโอลี่เซ็นหลุยส์ดิอาร์ตมาเพื่อช่วยทีม แต่ว่าเขากลับเชื่อคำแนะนำของโรนัลโดและเซ็นสปีดเข้ามาแทน แถมยังทำผลงานได้ยังไม่น่าพอใจมาก ที่ทำให้มาเน่ต้องระบายความอึดอัดออกมา สปีดนั้นทำได้เพียงแค่เงียบและรับฟัง และเขาต้องสร้างความเชื่อใจให้ได้นับต่อจากนี้ และไม่นาน เรื่องก็ได้ไปถึงหูของนักข่าว ซึ่งทำให้ก่อนเกมต่อไป ปิโอลี่จึงถูกนักข่าวถามเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิด ขึ้นในห้องแต่งตัว
Yes, there was a disagreement between Cristiano and Sadio. Emotions ran high, but this is football. Every player must respect the team's decisions. ISHOWSPEED was signed based on our vision, and everyone must earn their place. To maintain discipline, both Cristiano and Sadio will be left out for the next two games. This is not a punishment, but a reminder that unity comes first. I trust they will come back stronger.
I'm out for two matches. Your moment to shine is here. Show the world what you're made of.
Damn, for real. What happened?
Doesn't matter now. What matters is you stepping up. Stop trying to impress everyone with tricks. Play smart, play with your team. Football isn't a one-man show. Trust your teammates, play with purpose, and take this opportunity seriously. Show them you belong here.
ในเกมต่อมาที่พบกับอัลคาดิซิยา สปีดได้ลงสู่สนามในตำแหน่งตัวจริงอีกครั้ง เพราะมาเน่ถูกลงโทษ ในเกมนี้เขาต้องงัดฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาให้ได้ เพราะนี่จะเป็นโอกาสสำคัญที่จะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง รวมถึงให้มาเน่ยอมรับในตัวของเขา สปีดที่รับฟังคำสั่งสอนจากโรนัลโด เขาลดการเลี้ยงบอลที่ตัวเองชอบทำและส่งบอลให้เพื่อนมากยิ่งขึ้น ซึ่งถึงแม้ว่าช่วงแรกๆนั้น เขาจะพยายามฝืนเลี้ยงไปบ้าง แต่แล้วในที่สุดเขาก็สามารถแอสซิสต์ให้กับดูรานยิงประตูพาอัลนาเซอร์ขึ้นนำไปจนได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมนี้ สปีดยังคงโชว์ฟอร์มการเลี้ยงที่อย่างดีเยี่ยม เหมือนกับตอนที่อยู่อเมริกาไม่มีผิด ฟอร์มของเขากำลังจะกลับมาแล้ว และใน สอง เกมที่ไม่มีสตาร์ดัง อัลนาเซอร์ก็สามารถเก็บชนะมาได้ถึง สอง เกมติด อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขานั้นเล่นกันเป็นทีมมากยิ่งขึ้น แต่ทว่าปัญหาของสองนักเตะนี้มันต้องมีการแก้ไขเพื่อให้ทีมเดินหน้าต่อไปได้
You're both great players, but the team comes first. Football is about unity, not ego. Respect each other, move forward, and show why you're leaders on the pitch. I hope you understand and forgive each other. Let's push through and finish this season strong.
เกมต่อมา อัลนาเซอร์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากอัลอิติฮัด และในวันนี้ สองสตาร์ที่ปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วจะลงสู่สนามอีกครั้ง สปีดจะต้องกลับไปที่ม้านั่งสำรอง แต่เขาไม่รู้สึกเสียใจแต่อย่างใด เพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมา เขาได้โชว์ฟอร์มที่สร้างความมั่นใจให้กับมาเน่เรียบร้อยแล้ว ในเกมนี้ก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายของเขา เพราะอาติฮัดมีกองหน้าเพชฌฆาตอย่างเบนเซม่า แต่ความคมของเบนเซม่ามันก็ลดลงไปตามกาลเวลา และแล้วอัลนาเซอร์ก็สามารถขึ้นนำไปก่อนจากการสวนกลับ และเป็นโบโซวิกที่ทำประตูไปได้ แต่การยิงประตูมันไม่ใช่สิ่งที่แฟนๆรอคอยในวันนี้ พวกเขารอคอยที่จะดูการกลับมาเล่นด้วยกันของมาเน่และโรนัลโด ว่าพวกเขานั้นได้ปรับความเข้าใจกันแล้วจริงๆ และแฟนๆก็ได้เห็นมาเน่ยอมเปิดบอลให้กับโรนัลโดแทนการเลี้ยงเข้าประตูเองเหมือนที่ผ่านมา ที่ถึงแม้ว่ามันจะไม่เป็นประตู แต่แฟนๆอัลนาเซอร์คงดีใจไม่น้อย ที่ทีมกำลังจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้ง ในตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของฤดูกาล อัลนาเซอร์ยังคงอยู่ที่อันดับ สาม มีคะแนนที่ไม่ได้ห่างกับอันดับหนึ่งอย่างอัลฮิลาลมาก ทำให้พวกเขายังมีโอกาสในการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ สปีดเริ่มรับโอกาสในการลงสนามมากยิ่งขึ้น เพราะมาเน่เริ่มมีปัญหาเรื่องสเตมิน่าที่ถดถอยลงไปเรื่อยๆ สปีดจึงใช้โอกาสนี้ในการสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ เพื่อนร่วมทีมและโรนัลโด กับเป้าหมายในการแอสซิสต์ให้โรนัลโดในทุกๆเกม และเขาก็ทำมันออกมาได้อย่างดีเยี่ยม แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ในเกมที่พบกับอันดับหนึ่งอย่างอัลฮิลาล พวกเขาทำได้เพียงแค่เสมอที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์เท่านั้น แต่สปีดก็ยังโชว์ฟอร์มได้ตามมาตรฐาน เขามีบทบาทในเกมมากยิ่งขึ้นในทุกๆเกม และในเกมไหนที่โรนัลโดสามารถยิงประตูได้ สปีดจะได้เป็นผู้แอสซิสต์ให้กับโรนัลโดแทบจะทุกลูก และมันไม่เฉพาะแค่เกมในลีกเท่านั้น ในศึก เอ ซี แอล รอบแบ่งกลุ่มนี้ ก็ยังคงเป็นสปีดที่เป็นผู้ทำแอสซิสต์ให้กับโรนัลโดแทบจะทุกเกมในการแข่งขันที่เขาได้ลงเป็นตัวจริง และนี่ก็ทำให้พวกเขาเอาชนะรอบแบ่งกลุ่มไปได้ทุกนัด เข้ารอบต่อไปได้อย่างสบายๆ ทักษะการเล่นบอลของสปีดรวมถึงการส่งบอลของเขามีการพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ปัญหาการจบสกอร์ของเขาก็ยังคงมีอยู่ ในตอนนี้เขายังไม่สามารถยิงประตูได้เลยแม้แต่ลูกเดียว ยังคงเป็นปีกจอมแอสซิสต์เหมือนกับตอนที่อยู่อเมริกา แต่ถ้าหากว่าเขาต้องการที่จะเป็นอย่างไอดอล เขาจะต้องพัฒนาการยิงให้ดีขึ้นมากกว่านี้อย่างมาก ในการเดินทางสู่โลกฟุตบอลของเขามันเพิ่งเริ่มต้นเพียงเท่านั้น ฤดูกาลนี้จบลง และเป็นอัลฮิลาลที่สามารถคว้าแชมป์ไปได้ และเป็นอีกครั้งที่อัลนาเซอร์ยังไม่สามารถคว้าแชมป์ลีกได้ แต่อย่างน้อยโรนัลโดก็ได้รางวัล Player of the Season ด้วยผลงานดาวซัลโวของลีก ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่า สปีดเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแอสซิสต์ให้โรนัลโดได้รางวัลนี้ไปครอบครอง หลังจากฤดูกาลนี้จบลง สปีดตั้งใจได้ใช้เวลาในช่วงนี้เพื่อฝึกซ้อมให้มากยิ่งขึ้น เพื่อหวังว่าเขาจะได้เป็นคู่หูของโรนัลโดในฤดูกาลต่อไป แต่ทว่าทุกสิ่งทุกอย่างอาจไม่ได้เป็นอย่างที่ใจหวังเสมอไป เพราะการมาของเขาผู้นี้กำลังจะทำให้ทีมและสถานการณ์เปลี่ยนไป
Once again, Cristiano Junior delivers a phenomenal performance. The young star continues to impress, raising the question, can he follow in his father's footsteps and become one of the greatest players in football history?